กิจวัตรที่ควรทำในห้องนอนนี้ 1. คุณหนูหนูน้องๆควรกราบเท้าพ่อแม่ก่อนเข้านอนนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้พรเราด้วยค่ะ 2. ถ้าคุณหนูเล็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะอ่านหนังสือให้เด็กฟังด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ฟังสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนและแนะนำภายในห้องนี้ 3. ก่อนนอนควรสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาด้วยสักประมาณ15นาทีค่ะ 4. ถ้าเรามีสมุดบันทึกที่เราได้มาจากโรงเรียนดีศรีตำบลเราต้องบันทึกความดีของคุณครูคุณพ่อคุณแม่เพื่อนและคนรอบข้างใช้เวลาประมาณ10นาทีทุกวันต่อไปนี้หนูๆจะเขียนหนังสือได้เก่งอย่างแน่นอนค่ะ 5. ที่สำคัญเราต้องตื่นแต่เช้าพร้อมพระอาทิตย์ไม่ควรเกิน6โมงนะคะ 6. เก็บที่นอนหลังจากตื่นนอนด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะเป็นห้องมหาสิริมงคลห้องนอนที่สะอาดมีอากาศระบายถ่ายเทได้ดีโปร่งโล่งเนี่ยจะช่วยให้น้องๆชินกับความสะอาดสบายตาความโปร่งอย่างมีความสุขและมีสมาธิดีค่ะ ไม่ควรนำภาพที่ไม่เหมาะสมมาติดไว้ควรติดภาพที่ยกใจของเราให้สูงเช่นภาพพระภาพผู้ที่มีพระคุณค่ะ เป็นห้องที่ไว้กราบพระสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตา ดังนั้นนะคะ ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนควรซักอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ แล้วก็ควรนำออกผึ่งแดดเป็นประจำสม่ำเสมอด้วย แล้วก็อย่าลืมขัดมุ้งลวดทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูทุกวันด้วยนะคะ รวมถึงยังฝึกให้เรารักความสะอาดเป็นระเบียบตรงต่อเวลาตั้งแต่ตื่นนอนด้วย เพราะต้องจัดเก็บที่นอนพับผ้าห่มให้เรียบร้อยด้วยค่ะ และสุดท้ายเราจะเป็นคนที่มีความกตัญญูและหาข้อดีของผู้อื่นได้ค่ะ